สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ข้อยก็เป็นคนดังอีกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ข้อยบ่ได้มาย่างแต่ไส้เดะ ข้อยสิมาย่างเท้าไก่ บุ๋ย เท้าไก่ว่าซั้น <laughs> กะตีนไก่นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ข้อยก็อยากเว้าม่วนม่วนเนาะ เขาบอกว่าคนอุบลสิเว้าห้วนห้วน แม่นอีหลีเดะล่ะเนาะ ข้อยก็สังเกตอยู่ แต่ข้อยก็ว่ามันเป็นเอกลักษณ์เดะล่ะเนาะ มื้อนั้นข้อยไปซื้อขนมนำพ่อใหญ่อันหนึ่ง ซื้อขนมแหน่จ้าพ่อใหญ่ ข้อยว่า เลาก็ร้องมาว่า อีหล่าอยู่อุบลบ่ เอ๋า เลาคือรู้วะ ข้อยคิดในใจ ข้อยก็เลยตอบไปว่า แม่นจ้า หนูอยู่โพธิ์ไชย เลาว่า เอ๋า อยู่ใกล้กันเลย พ่อใหญ่อยู่เขมราฐ ข้อยก็เลยได้ซื้อขนมนำเลามาสองห่อ อุดหนุนคนบ้านเดียวกัน เลาบอกว่าสำเนียงแบบนี้ล่ะคนอุบลแน่นอน ป๊าด แบบเก่ง ฟังสำเนียงก็รู้เนาะว่าอยู่จังหวัดหยัง <laughs> จ่มไปจ่มมาแนวย่างข้อยก็สิไหม้จ้อย มันแปลกบ่หมู่เจ้าว่า ตอนเอาตีนไปต้มต้องให้มันเปื่อยเดะ บ่ซั้นละแห้นบ่ได้ หยาบคัก แต่เวลาเอาตีนมาย่างเอามาจี่ มันบ่หยาบเดะพี่น้อง ย่างแป๊บเดียว หมู่เจ้าลองเบิ่งเด้อ เป็นกับแกล้มชั้นดีเลยล่ะ เหมาะกับฐานะข้อยนำ <laughs> มื้อนี้ข้อยก็สิได้ตำบักถั่วกินกับข้าวเหนียวคำใหญ่ใหญ่ ถ้าได้ปิ้งกบนี่คือสิเข้ากันคักเนาะ ปิ้งกบกับตำบักถั่ว มื้อนี้ข้อยถอยเหล็กย่างมาใหม่ละเด้อ เหล็กย่างอันเก่าข้อยสู้ชีวิตคัก ถ้าข้อยใช้และถ่ายลงคลิปบ่อยบ่อย ข้อยย้านกรมอนามัยเข้าข้อยคักคัก แต่ว่าเตาข้อยนี่ยังสู้ชีวิตคือเก่าอยู่ <laughs> ข้อยนี่โชคดีเดะ คนข้างบ้านข้อยเป็นคนอีสานคือกัน มักปิ้งมักย่าง กลิ่นหอมฟุ้ง ควันกุ้มทีปเขาก็บ่ว่า หรือว่าเขาแอบว่าอยู่ก็บ่จักเนาะ ว่ากะอย่า ข้อยบ่รู้ยิน <laughs> แต่สมัยแต่กี้เมื่อสิบปีที่แล้ว เล่าอีกก่อน <laughs> ข้อยทำงานอยู่บางบอน ทีมงานคนรู้จักข้อยนี่ล่ะ เลาจี่หนังเค็ม กลิ่นตลบอบอวน ควันฟุ้งว่าแม่นหมอกภูทับเบิกเนาะ ยายอันหนึ่งเลาก็ย่างมาถามว่า ทำอะไรกินกันหรือคะ กลิ่นมันเข้าไปข้างในบ้านเหม็นเหม็นเหมือนอะไรไหม้ เลาว่า <laughs> จี่หนังควายครับอ้ายอันนั้นเลาว่า บาดนี้เลาก็เลยต้องดับไฟบ่ได้กินจี่หนังจ้อย เลาเกรงใจแม่ใหญ่อันนั้น เรื่องเล่าข้อยหลายหลายเดะพี่น้อง ให้ข้อยเล่าเป็นชั่วโมง ให้ข้อยเล่าเบิดมื้อข้อยก็เล่าได้ แค่นี้ล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง ข้อยจ่มส่ำนี้ล่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย